สวัสดีครับ สวัสดี คุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตบอล กรมพละศึกษาครับกรมพละศึกษาเดลินิวส์คัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทกประเภทถ้วยกอครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับสองโรงเรียนที่เจอกันครับ ราชวินิตบางแก้วครับพบกับทางด้านโรงเรียนกีฬาจังหวัดขอนแก่นครับ ยัง ไม่เล่นครับดันกันสูงเลยก็ ดันกันสูงครับลายล้ำหน้าของกีฬาขอนแก่นเปิดโอ้โหแล้วได้มงด้วยลองปัดออกอีกแล้ว โอ้โอกาส ทำประตูอีกหนึ่งครั้งของราชวินิตบางแก้วครับ ลูกนี้ยัง โอ้โหได้โหม่งเต็มหัวเลยครับทางด้านหมายเลขยี่สิบสามครับ บารมีเกศโสภาครับเซนเตอร์อีกหนึ่งคนของราชวินิตบางแก้วครับขึ้นมาโขงลูกนี้ครับ แต่ยังไม่ผ่านมือทางด้านผู้รักษาประตูครับ วอสีชมพูแดงครับ เปิดยาว เอาแล้วสกัดพลาดส้มหล่นมาเรียกจี้เข้าไปง้างยิงติดเซฟซ้ำจับก่อนแปะเรียบร้อยครับโอ้ย ความผิดพลาดจากเกมรับครับแล้วส้มหล่นแบบนี้ครับวรวิทย์ลากูลครับ โอ้ยิงประตูขึ้นนำไปทางด้านกีฬาขอนแก่นไปแล้วหนึ่งประตูศูนย์ครับโอ้ย จังหวะสกัดพลาดแล้วส้มหล่นจนได้ครับโอ้ยเจ้าตัวเบิกสกอร์แรกให้ทางด้านกีฬาขอนแก่นไปแล้วครับ หนึ่งประตูศูนย์ครับ โอ้จังหวะนี่ครับตัดมาอีกทีนี่คือลุ สกัดพลาดแล้วหลุดไปแล้วครับ เงยหน้ามองยิงตอนแรกติดเซฟแล้วครับซ้ำอีกทีซ้ายไม่ถนัดไม่ยิงครับอีลอขวาเอี้ยวแล้วยิงโอ้โห ผมพงครับตรงนี้พลาดเต็มเต็มครับเกมรับคราวนี้ต้องเหนื่อยหน่อยแล้วทางด้านราชวินิตบางแก้ว แต่เวลายังเหลืออีกเยอะครับดูเลือก ซ้ายอ่ะ ไม่ยิงครับเจ้าตัวรอ เอียงขวาแล้วเลือกชัวร์ๆครับ ระยะนี้ลองยิงได้เลยครับมา ดูว่าจะเล่นยังไงครับราชวินิตบางแก้วมีสูตรอะไรหรือเปล่าครับ เท้าซ้ายปั่นบอล ตรงตัว อย่างรับติดมือครับ พิชากรอืมให้ลูกนี้ ซ้ายที ปวเสร็จ เปิดลอยๆเข้าไปมงได้ครับ ธนารักษ์แถวสองยิง แล้วโอกาสยิงนี้เป็นโอกาสยิงสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ ยังตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับทางด้านราชวินิตบางแก้วครับตามหลังกีฬาขอนแก่นอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ มาครับดูว่าต่อในครึ่งหลังครับสำหรับฟุตบอลกรมพลศึกษา เดลินิวครับประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ อืมแล้วหนีมาได้ แทงต่อเอาแล้วโอกาสยิงโอ้โห super save ครับทางด้านของ ผู้รักษาประตูครับบวสีชมพูแดงครับ ทางซ้าย ชากรโยกขวามาแล้วยิงเองเลยอืม เขาซองครับ แล้ว ในสนามไม่แน่ใจว่าไปทำอะไรครับ ผู้เสียหายครับธีรศิลป์โดนใบแดงครับตรงนี้ ดูในสนามตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ แต่ผู้ตัดสินฟักแดงตรงเลยครับ อูไม่รู้ว่าไปมี ฝากเสียงอะไรครับเดี๋ยวคนที่แดงไม่ใช่ธีรศิลป์ครับขอประทานอภัยครับ โอ้ยคนที่แดงไปทางด้านหมายเลขยี่สิบสามครับทางด้านปรมีเกศโสภาครับ เปิดโค้งเข้ามาอันตรายเย็ดโอ้ย ทางเสาไปนิดเดียวทางด้าน สุรเชษฐ์มะมิลามครับโอ้ย มีเยอะเหมือนกันทางซ้าย วิชางก็ออก ยังไง เหลียตัดเข้ามาแล้วแต่หลุดซ้ายยิงโอ้ยโอ้ย super save ครับโอ้วันนี้ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับโอ้หลุดจ่อๆอย่างนี้ครับ บวรสีชมพูแดง อ้าวสกัดไว้ไม่ดีขวามีนักรบไปเองจี้เขาข้างในแล้วแล้วยิงโอ้ ตอกฝาโลงเรียบร้อยครับทางด้านของสุปกรณ์ เวงอุ้ยครับ กระชากหนีหนีแล้วยิงเสาแรกครับดูครับ โอ้เสาแรกจริงๆครับ สลับแล้วครับแต่ว่า โดนขาแต่ว่าบอลมัน ไม่ออกครับนี่ครับ โดนขาทางด้านของ ทศพลนิดหนึ่งครับ ลูกนี้ เลือกเสาแรกเฉียบคมครับสองประตูต่อศูนย์ครับ เปิดมาเสาแรกสุเชษฐ์ธาราลักษณ์ยังสกัดได้แล้วเคลียร์ไปข้างหน้าครับเคลียร์แล้วก็วิ่งไปบี้ด้วยครับตรงนี้ขอนแก่น เชียร์ศิลป์ กระโดดขับหลัง แล้วพุทธศิลป์เป่า หมดเวลาครับ จบเกมครับทางด้านของ โรงเรียนกีฬาขอนแก่นครับ เอาชนะทางด้าน โรงเรียนราชวินิตบางแก้วไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ